วางไว้กลางถนนเนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในรายการวอลกชนวิลกชแนลนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง แกะกล่องอะไรครับนนท์ครับ
กล่องสมบัติครับ
ครับผมสมบัติคือใครครับ
เก้าอี้
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างใหญ่ครับ เห็นพนักงานบอกว่า ยี่สิบ โลกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เห็นหน้าไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่เห็นหน้านะ ปึ๊บอ่า นะครับ เรามาเริ่มแกะกันดีกว่านะครับ นนท์ความโอ้ อ่าครับ ก็สำหรับร้านนี้นะครับเขาส่งมาให้รีวิวให้นะครับ ผมเป็นเก้าอี้ e-sport นะครับสำหรับเกมเมอร์นะครับ ผมเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวตรงนี้อ่า นะครับ นี่ แพ็กเกจนี่ มันแลดูเย็นๆครับ แต่แต่มันก็ข้างในมันก็ไม่เป็นไรอ่ะอืมก็โอเคแหละนะครับ โอเค มันต้องค่อยๆดึงออกแล้วแหละนนท์ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดึงออกกันดีกว่านะครับ นี่ นี่ครับผม ส่วนแรกครับเป็นเอ่อ ข้างล่างนะครับ ผมนี่
ขาตั้ง
มันเป็นขาตั้งข้างล่างนะครับ นี่เดี๋ยวจะมีรูปรูปขึ้นให้ตรงนี้ครับอ่าขึ้นแล้วนะครับ โอเคหายไปนะครับ ผมก็เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ข้างล่างก่อนนะครับ โอเค เราส่วนนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปครับ อันนี้คือที่พักแขนครับผม โอ้เห็นไหม
อืมใช่ใช่ใช่
กดโฟกัสหน่อยก็ได้
ตืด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 
อ่านะครับ ผมเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ไอ้ส่วนแขนนี่ก็จะมีขึ้นให้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่นึงเปิบนี่ขึ้นแล้วนะครับ โอเค นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย นี่ก็ที่พักแขนนะผม โอ้ยมันมองเหมือนแข็งๆป่ะมองเหมือนแข็งๆไหม
เออ
จริงๆก็นุ่มนะลองลองเอามือซ้ายจับดูดิ ลองเอามือซ้ายมาจับดู นุ่มไหม
เออนมนมโอ้จะโห
มันเกินป่ะ
อ้าว
โอเควางไว้ครับ นี่เรามาถ่ายกันนอกสถานที่นะครับ อันนี้เป็นปุ่มครับผมเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับบังคับเก้าอี้นะครับ ผมแบบกดไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ย
แล้วกดให้บินได้ไหม
กดบิงก็ นี่ไม่ใช่ครับผม โอเคไปอันต่อไปครับไอ้ข้างบนนี้หมดยัง อันนี้คืออะไรเหรอ อ๋อ มันคือฐานข้างล่างเก้าอี้ครับผม คือเราจะยึดระหว่างข้างล่างเนี่ย ไอ้ตรงนี้คืออยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้คือเอาไว้เสียบข้างล่างนะครับ แล้วอันนี้ก็ส่วนข้างบนนะครับผม
อ๋อ
โอเค วางไว้ครับ หมดยังเลยโอเคอันนี้ข้างบนครับผมไม่เกี่ยวนะครับ อ่ะ เรามาที่ส่วนของเบาะกันแล้วนะครับ อืม อืม ครับนี่ครับผม นี่คือแพ็กเกจนะครับ มาแบบนี้เลยครับนี่ นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราแกะกันดีกว่านะครับ นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ งัดขึ้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราประกอบข้างล่างเลยนะครับโอเคครับมีล็อกให้ด้วยนะครับ
ครับตอนนี้
นี่
กูได้รถมาแล้วครับห้าล้อ
เสื้อหนูใช่ไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย What the
เออ อันนี้
อืม
นี่คือเราต้องวางอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มี
วางไปนี่
มีล็อกไหม
อย่างนี้ นี่ลงมาก็จะล็อกเองเลยนี่
อ๋อเออ
ครับ โอเค วางแล้ว นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนสุดท้ายครับผมการถ่ายรีวิว นี่นะครับผมเสร็จออกมาแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมต่อเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับส่วนอันนี้ก็ต่อตรงนี้นะครับผมนี่นะครับข้างล่าง นะครับอ่านะครับตรงนี้ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับแล้วแต่ท่านนะครับกดปรับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนที่ปรับขึ้นตรงนี้นะครับก็กดตรงนี้นะครับงัดขึ้นนะครับผมปรับได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับโอเคก็ถ้าอันนี้เอาลงเนี่ยมันก็จะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับผมข้างล่างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ส่วนข้างหลังครับ ข้างหลังนี้ผมว่าเท่เลยนะครับเป็นเบาะรถดีๆเลยนะครับผมแล้วก็มีหมอนมาให้สองลูกนะครับผมก็คือตรงเอวนะครับเอาไว้ให้สำหรับเกมเมอร์เนี่ยนั่งได้นานๆขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สามารถเอาขึ้นเอาลงได้นะครับปรับได้นิดนึงนะครับโอเคส่วนหมอนตรงนี้ครับผมเป็นหมอนตรงรองคอนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบนตรงโต๊ะคอมกันเลยนะครับ อ่านะครับเรามาพูดถึงเรื่องความรู้สึกกันดีกว่านะครับว่ารู้สึกยังไงกับเก้าอี้ตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ที่ได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้มานะครับผมรู้สึกว่ามันช่วยในการ cast เกมผมนะครับหนึ่งนะครับอันนี้คือผมจะพูดแบบจากใจนะครับไม่มีการเอ่อเข้าข้างทางร้านหรือว่าแบบแนะนำแบบจนแบบให้ซื้อแบบใช้อย่างนั้นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับจะเป็นบอกแบบจากใจจริงนะครับโอเคนะครับเป็นการพูดตรงๆกันไปเลยนะครับผม ข้อดีนะครับผมข้อดีที่ผมเรียงมาเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับผมก็คือนั่งสบายนะครับมีหมอนรองตรง แบบอะไรนะตรงเอวให้หนึ่งแล้วก็ตรงคอให้หนึ่งซึ่งผมเป็นคนที่แบบชอบนั่งแบบเอนๆมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทำงานเสร็จเนี่ยชอบหลับคาหน้าคอมอะไรอย่างนี้นะครับก็ เลื่อนเลื่อนนอนได้เลยนะครับเป็นเรื่องที่ดีครับอีกอย่างคือคือมันสบายอ่ะนั่งดูหนังก็ได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าในส่วนนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับผมข้อดีข้อที่สองครับผมคือ คือแบบข้อดีข้อที่สองนะครับมันปกติทั่วพวกเก้าอี้ทั่วไปเนี่ยเราจะได้นั่งได้เฉพาะประมาณห้าชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับถ้าฝืนๆนั่งก็อาจจะได้เป็นสิบชั่วโมงแบบผมนะครับเก้าอี้ตัวเก่าเนี่ยปกติเนี่ยมันจะนั่งได้ประมาณห้าชั่วโมงครับจริงๆตรงส่วนนี้ก็ไม่เกี่ยวหรอกครับแต่คือคนเราเนี่ยถ้านั่งนานเกินไปเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะ เออก็อย่างนั้นแหละนะครับคงคิดกันได้นะครับผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็คืออันนี้เนี่ยมันจะนั่งได้นานกว่าตรงที่มันจะ ความเป็น e-sport ครับคือมันจะช่วย แบบสุขภาพของเราด้วยนะครับไม่ใช่แบบเอาแบบเอาไว้ให้นั่งเฉยๆนะครับคือเขาคำนึงถึงสุขภาพของผู้นั่งด้วยนะครับข้อดีข้อต่อมาครับข้อที่สามนะครับก็คือเก้าอี้ตัวเก่าของผมเนี่ยนะครับตรง ที่วางศอกเนี่ยนะครับคือมันจะ fix ความสูงไว้เลยนะครับว่าคือต้องสูงเท่านี้นะซึ่งผมต้องการอาจจะสูงหน่อยหรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นนะครับคือสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคือมันต้องสูงหน่อยหรือว่ามันต้องต่ำหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเราสามารถปรับได้ตลอดซึ่งตัวนี้เนี่ยทำตรงนี้ออกมาดีเลยนะครับข้อดีข้อที่สี่นะครับผมก็คือเรื่องของหนังครับผมหนังที่ใช้เนี่ยผมว่านี่ก็ค่อนข้างที่จะคุณภาพเลยนะครับไม่ใช่ถ้าคุณได้มาลองสัมผัสเนี่ยคุณจะรู้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่หนังกากๆแน่นอนนะครับผมอ่ะข้อดีก็มีประมาณนี้นะครับผมอาจจะเยอะมากกว่านี้ก็ลองคิดกันเอาเองดูนะครับว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณตรงไหนบ้างนะครับและที่สำคัญคือคือมันเป็นเก้าอี้ครับคือ คือมันเป็นเก้าอี้ครับ อ่าข้อดีมีมาแล้วนะครับข้อดีมีก็ต้องข้อเสียก็ต้องมีเช่นกันนะครับข้อเสียก็คือ มันจะเป็นตรงที่พักแขนครับมันปรับขึ้นปรับลงได้จริงก็ใช่ครับแต่มันขาดอยู่แค่อย่างเดียวครับก็คือตัวล็อกนะครับผมคือตอนนี้มันล็อกความสูงอะล็อกได้นะครับแต่คือมันล็อกไปซ้ายไปขวาไม่ได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ยนะ นะลองฟังเสียงดูนะครับคือมันล็อกไปซ้ายไปขวาซึ่งผมเป็นคนที่ชอบขยับศอกมากๆนะครับคือไม่ใช่แบบวางศอกทั้งวันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ครับคือผมต้องแบบขยับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะแม่งดังละอ่ะปั๊บแบบคือสัญชาตญาณของผมนะครับคือ ทำอะไรปุ๊บแม่งมันจะเพลินเว้ยแล้วแม่งกูก็ต้องแบบนั่งดูหนังก็ เนี่ยทั้งเรื่องอ่ะชั่วโมงนึงอ่ะก็แก๊กก็แก๊กไปสินะครับก็เดี๋ยวรุ่นต่อไปก็ขอพัฒนาในส่วนนี้ด้วยนะครับว่ามีที่ล็อกตรงปรับซ้ายไปขวาหน่อยปรับปรับปรับไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับโอเค โอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับคุณก็ต้องพิจารณาดูหน่อยนะครับว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าคุณแบบนั่งทำงานแบบไม่กี่ชั่วโมงแบบว่าครึ่งชั่วโมงแค่นี้คุณก็ อาจจะเลือกเป็นเก้าอี้ตัวอื่นก็ได้นะครับที่ราคาค่อนข้างถูกหน่อยนะครับหรือว่าถ้าคุณเป็นแบบทำงานอยู่หน้าคอมเนี่ยค่อนข้างนานแบบเล่นเกม แปดเก้า ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับก็ควรจะพิจารณาตัวนี้ดูหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ไอด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมารีวิวอะไรนะครับผมปุ่มติดตามมีตรงกลางแล้วนะครับ ฝันดีครับผมเอายังไม่นอนแหละฝันดีจ้าอย่าลืมเจ็บตานะ